สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันเกิดของย่าครบ 80 ปีค่ะ เราจะสั่งอาหารมานะคะ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะ แล้วก็มีขนมหวาน แล้วก็มีพาสตี้ แล้วก็มีแซนด์วิชนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลาซานญ่าด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือมีคนมาส่งตอนเช้านะคะ ก่อนแขกจะมากันนะคะ แล้วก็ครัวอีสานกับคุณสามีก็จะเอามาเรียงไว้บนโต๊ะดีๆ นะคะ เรียงไว้แล้วก็เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเค้กนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของกินของว่างอะไรก็ว่ากันไปนะคะ หน้าตาก็น่าทานอยู่ด้วยค่ะ เป็นอาหารฝรั่งของเพิ่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็มีชีส มีอะไรมากมายหลายอย่างนะคะ แล้วแขกคนแรกก็มาค่ะ คือเพื่อนคุณย่า แล้วนางก็บอกว่ากินกาแฟก่อน ว่าซั่น ผู้เฒ่านะคะเนาะ เพิ่นก็ต้องกินกาแฟ อันนี้ก็คือเป็นซอส เป็นขนมนมเนยอะไรต่างๆ ที่ใครอยากจะกินนะคะ ครัวอีสานก็แขกเริ่มมาแล้วก็เลยมาเปิดขวดไวน์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ แต่ว่าอันก็จะดื่มฉลองกับคุณย่าอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟไวน์ เสิร์ฟอะไรก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องทำหน้าที่ของเราเป็นแผนกเสิร์ฟน้ำค่ะพี่น้อง ทั้งเสิร์ฟกับข้าว เสิร์ฟน้ำ แต่ลูกสาวคุณย่าก็มาช่วยอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแขกนะคะที่มาร่วมงาน เป็นหลาน เป็นลูกสาว เป็นเพื่อนคุณย่า แล้วก็เป็นเพื่อนของแกตั้งแต่สมัยพู้นแหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นลูกเขยนะคะ แล้วก็หลานๆ อันนี้ก็จะเป็นโคลี่ค่ะ หลานสาวเพิ่นเฮ็ดมา โคลี่ของเพิ่นก็จะเป็นเหลืองๆ ซี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เป็นโคลี่ที่ไม่เผ็ด คันโคลี่บ้านเฮาก็หมายถึงว่าเป็นแกงเนาะค่ะเนาะ เป็นแกงเผ็ดแกงอะไร แต่อันนี้ไม่เผ็ดค่ะ นางก็ใส่อกไก่นะคะพี่น้องค่ะ ทำให้ผู้เฒ่ากิน แล้วก็มีพิซซ่าด้วยค่ะ พิซซ่าก็คือขาดบ่ได้แล้วค่ะ เป็นแบบว่าทุกคนก็ชอบพิซซ่ากันหมดเลยค่ะ บัดทีนี้ก็ได้เวลามาเป่าเทียนวันเกิด เบิร์ธเดย์ เป่าเค้กแล้วค่ะ มาพี่น้อง มาเป่าฉลองอวยพรให้คุณย่านำกันค่ะ อายุยืนยาวนะคะ 80 ปีวันนี้ คุณย่าแกไม่ใช่คนที่แบบว่ามักปาร์ตี้ปาหยังนะคะ เบิ่งหน้าลาวโลดค่ะ เบิ่งหน้าลาวเลย ลาวจะแบบไม่ค่อยจะแบบว่ามั่นใจเท่าไหร่ แกจะเป็นคนที่ไม่ชอบปาร์ตี้ ไม่ชอบงานอะไรค่ะ แต่วันนี้ก็คือ 80 ปีก็พิเศษนิดนึงค่ะ จัดให้คุณย่า สำหรับคุณย่าโดยเฉพาะเลยค่ะ 80 ปีก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่ด้วยกันไปนานๆ อย่างนี้ตลอดไปนะคะ ทีนี้เราก็มาตัดเค้ก แต่หลานก็อยากจะตัดก็ให้นางตัดไปค่ะ เด็กน้อยเนาะ เพิ่นก็อยากตัด อันนี้ก็คือภาพรวมๆ นะคะ บรรยากาศวันเกิดครบ 80 ของคุณย่าค่ะ ปาร์ตี้เล็กๆ อยู่ในบ้านเท่านั้นแหละค่ะพี่น้อง